สวัสดีครับ อยู่กับผม ตาม12 ไทยแลนด์ นี่คือ Hitman Absolution ด่านที่ 7 หนึ่งในความเมตตา
47.
47
Tom,
ทอม
I need a new suit.
ผมต้องการสูตรใหม่
Oh, Mr.
โอ้ คุณ 47
47. What a pleasure.
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
Oh. Yes,
ใช
I can tell you need a new suit.
่ ผมบอก ได้เลยว่าคุณ ต้องการสูตร
Now, please follow me.
เชิญครับ ตามผมมาเลย
Come this way, come on.
ทางนี้ครับ
Come to my dressing room.
ไปตรงที่ห้องเปลี่ยนเสื้อเลย แต่ว่าผมยังไม่ไปตรงนั้นนะ ผมจะไปห้องนั้นก่อน
I'll just wait.
งั้นผมรอข้างบนนะครับ เจ้าของร้านแบบว่าใจดีมากเลยนะครับ เฮ้ย มีอะไรเนี่ย กรรไกร อีกหน่อยได้ไหม เปลี่ยนชุด คือผมจะมาลองเปลี่ยนชุดเนี่ย ก่อนนะครับ นี่คือชุดอะไรเนี่ย ชุดแรกนะ เหมือนเป็นแบบว่า เหมือนแบบ เป็นชุดคำครัวอะไรเงี้ย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ชุดต่อไป มาดูกันว่าชุดอะไร เปลี่ยน อันนี้ชุดที่สองนะครับ น่าจะเป็นชุด ชุดทำครัวเหมือนกัน แต่ว่าทำครัวแบบว่า เป็นระดับของ VIP อะไรพวกนี้นะครับ ดูแบบว่า มีราศีขึ้นมานิดนึงนะครับผม เดี๋ยวมาดูชุดต่อไปได้เลยนะครับ ชุดต่อไปนะครับ น่าจะเป็นชุด แบบว่าเป็นชุดแบบ ชุดป้องกันแบบ ป้องกันรังสี UV ป่ะ หรือไม่ก็เป็นชุดป้องกันแบบ พิษอะไรพวกนี้นะครับ ไปที่นึกถึงแบบ Dying Light เลยนะครับ ตรงนี้มีเก็บหลักฐานด้วยนะครับเราสามารถเก็บได้เลย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นหนังสือป่ะ หนังสือนิยายป่ะ อันนี้ลูกใครวะเนี่ยดูหน่อย ผมว่าคงไม่ใช่ลูกเรานะ น่าจะเป็นลูก เจ้าของร้านตอนเด็กป่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ เฮ้ยอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย คือเขาเรียกว่าสายอะไรวะ สายล็อกเอว เป็นชุดเลย นี่คือชุดอะไรครับเนี่ย อู้นี่ชุดอะไรอ่ะ ชุดเป็ด นี่มันชุดปลอมตัวจาก Hitman Blood Money นี่น่ะจำได้เลย ไม่ธรรมดาเนี่ยภาคนี้ เอาตอรี่ขึ้นมา ขึ้นมาดู detail ตรงนี้นิดนึง เหมือนภาคนี้เหมือนมี Easter egg อะไรบางอย่างนะมาจากภาพแบบบันนี่นะครับผม อันนี้คือไอ้เป้าหมายผู้ชายคนนั้น จำได้ว่าอยู่ใน ภาพแบบนี้นั่นแหละ แต่เป็นเป้าหมาย แต่น่าจะเป็นด่านแบบว่าเกือบรองสุดท้ายนะครับ นี่เลย ไอ้คนนี้แหละ แล้วก็เป้าหมายคนมาก็ น่าจะเป็นผู้หญิง เหมือนคล้ายๆแบบว่าสายโคโยตี้อ่ะ แต่ว่ามันอยู่ใน มันอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า เป้าหมายทั้งคู่เนี้ย น่าจะเป็น ที่มีด่านสวรรค์กับนรก อันพวกนี้นะครับ ไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ สวรรค์ส่วนผู้ชายคนนั้นได้เป็นชุด VIP นะครับ ชุดเป้าหมายคือใส่ได้คือเราจะปลอมตัว จะได้แค่ทั้งสวรรค์แล้วก็นรก นะครับ คืออะไรเนี่ย โอสการ์คืออะไร อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ มาดูที่อื่นดีกว่าเฮ้ย ที่เป้าหมายคุณเคย ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับอันนี้เหมือนมี Easter egg ด้วยนะครับ ของผ้า แบบมันนี่นะครับ ก็มีเป้าหมายที่เราไปฆ่าด้วยนะฮะ ออกตามหนังสือพิมพ์นะ แล้วก็มีรูปตัวเองด้วย ใครวะเนี่ย47นี่คือเป้าหมายนะที่เราสังหารไปนะครับ ออกข่าวในหนังสือพิมพ์ ข่าวโชว์เลยกู เพราะว่าทำไมกูแบบ ทำไมเป็นช่างดีเยี่ยมอะไรขนาดนั้นล่ะ ไอหัวเฟชมาคืออะไรวะ นี่ยังแบบว่าเป็น47น่ะ นี่คืออะไรวะ Have you seen this man เห็นผู้ชายคนนั้นไหม ก็เหมือนประมาณนั้นแหละ ไป เดี๋ยวไปดูตรงอื่นดีกว่า ตรงอื่นมันน่าจะมีอะไรนิดนึง ไม่มีอะไรแล้ว งั้นขึ้นไปชั้นบนเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนขึ้นชั้นบนก็ มาดูห้องนี้นิดนึงของห้องนี้แบบว่าเหมือนจะเป็นที่แบบ เครื่องปั่นไฟป่ะ น่าเหมือนแบบนั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก ใส่ชุดนี้เดินไปเลยได้ไหม มันจะดูฮามากเลยเว้ย โอ้โห เพลงโอเปร่ามาเลยกู จะติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย นี่ใครวะมึงอ่ะ หวังว่าคงไม่ใช่วิโตสกาเลต้านะ หรือไม่ก็โคเฟลไม่ใช่นะ แล้วก็เจ้าของร้านตัดสูทแบบ หน้าร้านแบบถือว่าสวยมากเลย ถือว่าเขาทำมาดีนะ ชุดนี้ก็มีไอชุดสีเทาเพียบเลย มันมีหลายชุดด้วย
Please, step inside, 47.
เชิญเข้าข้างในเลยครับ คุณ47รูปนี้คืออะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น อ๋อ น่าจะเป็นรูปแบบว่า เป็นรูปครอบครัวเขาอะไรเงี้ย ครอบครัวของเจ้าของร้านอย่างเงี้ย เจ้าของร้านก็ชื่อว่าทอม ทอมมี่นะฮะ เจ้าของร้านชื่ออะไรเนี่ย ทอมมี่ เซลเมนซ่า ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า ตั้งแต่1910คือผม ตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลย นะฮะ แล้วก็ อันนี้คือซาทาเลีย ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย นะ เฮ้ย ดีป่ะชุดนี้ โอ้ ก็ถือว่า <laughs> ทำไมขามึง ทำไมเป็นงั้นวะ เดี๋ยว ขาเป็ด โอ้โห สีแดงมาเลย กางเกงก็สีแดง ผมว่าไม่ใช่กางเกงอ่ะ ผมว่าถุงน่อง อ่ะ เปลี่ยนเลยดีกว่า <laughs> ทีนี้ก็กลับใส่ชุดของเรา
An over your old suit.
ชุดนี้ค่อนข้างพัฒนาจากชุดเดิมของคุณ ดูสิ ครับ
Handcrafted wool,
เนื้อผ้าทำจากขนสัตว์เสริมด้วยความกระชับ
reinforced seams, invisible stitching,
ปาดหญ้าแน่นอนว่ามีซับในกันกระแทกด้วยนะครับ
and, of course, silk linings.
ขอบคุณครับคุณพอมมี่ นี่คือชุดเรานะ นานๆทีจะได้ใส่นะ นี่เลย หล่อด้วยอ๋อถ้าเราใส่ชุดนี้มีราศีนิดนึง
Fits like a glove.
ขอบคุณครับลุงเจ้าของร้าน
Would there be anything else?
ไปดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วอ๋อมีเหรียญด้วย มีเหรียญติดชุดด้วย ทำให้นึกถึงในนี้เลย หลานแด้ จบแล้วนะครับ ก็ถือว่าปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมนะครับ ติดตามรับชม Hitman Absolution ด่านต่อไป